สวัสดีค่ะ พวกเรา Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะกะทิ Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์ม Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะ พีม Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนเน่ Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะ วีวัน Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะไมมิน Aliszt ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยูจิ Aliszt ค่ะ กินอ่ะ
สองคนนี้ค่ะของกินค่ะทีมสายกินนะคะ ตั้งแต่ขนมหวานยันของคาวนะคะ
อูนิซูชิอะไรมา
เออไดฟุกุโมจิดังโงะใดๆเลิศ
อ่าถ้าหนูก็นึกถึง idol ญี่ปุ่นได้ไหมคะนึกถึงสาวๆ น่ารักมากเลย แล้วก็นึกถึง maid cafe ค่ะ พูดไป <laughs> พูดทุกรายพูดทุกรายการเลย นึกถึง maid cafe ค่ะ
นึกถึงเหมือนกันนะคะ
อ่านึกถึงอะไรคะ
นึกถึงแซลมอนอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้ ปลาส้ม
เออ
มีใครไหมคะนึกถึงอะไรคะ
นึกถึงเซมเบ้งานวัดค่ะอร่อยมากค่ะ หนู
ทำไมหน้าหนักฝั่งนี้อ่ะ
แบ่งฝั่งโดยไม่ตั้งใจ
สำหรับทีนะคะก็อยากไปแลนด์มาร์คในโตเกียวค่ะ ก็เป็นวัดที่มันไม่รู้ว่าชื่ออะไรที่มันจะมีแบบโคมแดงอ่ะ ต้องใส่ชุดกิโมโนไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็สวนอูเอโนะเนาะสวยค่ะ แล้วน้องเฟิร์มล่ะ
เฟิร์มเฟิร์มอยากไปแบบที่แบบออนเซ็นอะคือแบบชีวิตแบบชอบแบบชอบแบบสปานวดอะไรใดๆแบบออนเซ็นคือแบบอย่างเงี้ยอยากลองดูสักครั้ง ทุกวันนี้ก็คือต้มน้ำจากกาน้ำร้อนแล้วก็เทใส่กำลังซักผ้าที่บ้านของแม่นะคะพูดเล่นค่ะพูดเล่น
ค่ะก็พิมนะคะพิมก็อยากไปตะลุยกินค่ะ ก็ไปทุกย่านเลยนะคะ ที่แบบคือพิมมันอยากไปกินแบบอูนิแบบสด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 ฮาลาบะสดสดอะไร
หนูไปหยิบจากทะเลมาให้
ซีเสียงเหมือนกินส้มตำ
หิว คือแบบ <laughs> แรงมาก อยากอยากไปฮอกไกโดค่ะ อยากไปแบบแบบธรรมชาติเนาะน่ารักแบบเวลาดูรายการจะชอบแบบฮอกไกโดจะเป็นที่ที่แบบมีหลายอย่างมาก แล้วก็คนที่นู่นดูแบบน่ารักนะคะ ใช่ชนบทหน่อยๆน่ารักชอบอุ้ยเหมือนเราเลยไปถึงน่ารัก ไปถึงน่ารักโอเคอควาเรียมอควาเรียม
เออเออค่ะก็คือก็คือเออเออก็คือหนูกับพี่ยูจี้นะคะ อยากไปเอออควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่โอกินาวานะคะ ใช่ที่
ฉลาม
ที่ในฉลามวาฬนะคะ ใช่เทน museum คายุคังนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องชอบที่สุดเราชอบทุกอย่างไม่ได้หรอคะ แบบว่า ชอบอูด้งเทมปุระแซลมอน ค่ะ
ค่ะ เฟิร์มชอบปลาหมึกยักษ์ซาชิมิอะค่ะซาชิมิใช่ เคยกินจนแบบท้องอืดเลยวันนั้นแบบเคี้ยวแบบรีบอะแล้วก็แบบท้องอืดแล้วก็ตุยตุยเย่วาตานาเบะไอโกะไปเลย
พิมก็อย่างที่บอกไปค่ะ พิมชอบกินอูนิกับทาราบะมาก ๆ เลย แล้วก็แบบอยากไปกินอีกครั้ง หลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ
ก็หนูก็ข้าวแกงกะหรี่ค่ะ มันแบบว่า อร่อยดีแบบว่าเขาเรียกอะไร มันทำมันดูทำยากให้ทำให้อร่อยยากอะค่ะ ก็อยากจะไปลองชิมหลาย ๆ หลาย ๆ ร้าน
ค่ะหนูก็คิดถึงซูชิเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ไม่ว่าจะซูชิแซลมอนซูชิโอทาโร่ซูชิไข่หวานซูชิอะไรต่างๆนะคะ ก็ซูชิ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะซูชิค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็ล็อกคำตอบเดิมค่ะ แซลมอนซาซิมิค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอโคโนมิยากิครับผมเย้ร้านข้างหลังนี้ก็มีนี่นะ
หนูนึกถึงเอ่องานวัดญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าชอบดูแบบเวลาแอนิเมะต่างๆ ที่จะมีฉากแบบงานวัดญี่ปุ่นที่แบบไปเดินงาน แล้วก็มีพลุไฟแล้วก็มีเอ่อของกินเล็กๆน้อยๆมากมายเลยนะคะ
ก็ อ่าอ่าอ่าอุ้ย จะยึดไม้อ่ะ
โอเค
หนูหนูนึกถึงดอกซากุระค่ะ เพราะว่าหนูชอบมันดูแบบ มันดูเป็นดอกเล็กๆแต่แบบมองแล้วมันแบบยิ้มไปด้วย แค่ดอกเล็กๆอะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นึกถึงสาวน่ารักค่ะ ประเทศนั้นสาวน่ารักมากเลยค่ะ
วัฒนธรรมวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ผู้หญิงก็เป็นวัฒนธรรมนะคะทุกคน
พี่จิ้มมันครับจะ ก็คือก็คือเออ ดูบ้างบางค่ะ ทุกคนค่ะทุกคน อ่ะอ่ะอ่ะเอออ่ะยิ้มไหมไม่ถูกเลยค่ะ
อืม หนูจำได้ดี ของหนูเป็นดิจิมอนแอดเวนเจอร์ค่ะ
เอ่อฮัลโหลคิตตี้นี่ <laughs> มันมันใช่เปล่า
ได้ได้
อ่านั่นแหละค่ะฮัลโหลคิตตี้ค่ะ
ค่ะของหนูก็แอนิเมะเลยนะคะ ก็เคองค่ะ ก็ชมรมดนตรีป่วนนะคะ <laughs> ใช่
คิดว่าน่าจะดราก้อนบอลค่ะ
ของพีน่าจะเป็นโคนันค่ะ เพราะว่าพ่อชอบมากแล้วก็สะสมหนังสือการ์ตูนโคนันแบบทุกเล่มเลย
ผมไม่แน่ใจว่าโคนันหรือดราก้อนบอลแต่ว่าน่าจะโคนันค่ะ พอซื้อแผ่นแบบมาเปิดบนรถเลยใช่
เราว่าก็เป็นเรื่องที่เด็กญี่ปุ่น แล้วก็เด็กไทยทุกคนรู้ก็ก็คือโดราเอมอนค่ะ ใช่ ของเรานะคะเป็นที่ชอบดูอนิเมะใน Netflix อะไรเงี้ยก็เป็นพวกแนวกีฬาที่แบบว่ามีเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ก็ชอบอะไรประมาณนั้น
โคนันค่ะ ยืนหนึ่งในใจพวกแบบ
แนวสืบสวนสอบสวน
หนูเนี่ย โคนันคือครูสอนวิทยาศาสตร์หนูค่ะ ทุกวันนี้จริง ชอบวิทยาศาสตร์ชอบวิทยาศาสตร์เพราะโคนันเลย ชอบชีวะเพราะโคนันค่ะ
ไม่น่าล่ะไม่รู้อะไรเลย
แต่เรียนสายอะไรนะ
เรียนสายศิลป์
งงวะงง
สายศิลป์ที่เอาไว้ผูกข้อมือ
ค่ะพิมพ์นะคะ ก็ตอนนี้ก็ชอบ Attack on Titan คือพิมพ์แบบว่าแบบไม่มีอะไรชอบแบบตลอดอะไรเงี้ยพิมพ์แบบก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าตอนนี้ก็ชอบ
อ่า
Attack on Titan ค่ะ
เป็นไททันวิปริตให้ดูหน่อยค่ะ
คิดว่าน่าจะชอบแนว ต่อสู้นิดนึงค่ะ แบบว่าอย่างเรื่องล่าสุดที่ดูก็ My Hero Academy อะไรค่ะ ติดแบบเอ้ย My Hero Academia ติดแบบติดมากแบบดูดูยาวมากเลยค่ะจนรู้สึกผิดต้องลุกไปอ่านหนังสือ
ของหนูก็ชอบแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ แต่ว่าก็มีชอบแนวเหมือนแบบ slow life ดูชิลๆเหมือนกันค่ะ ก็อย่างแนวสืบสวนสอบสวนหรืออะไรก็ หรือว่าแนวต่อสู้ก็ด้วยที่ล่าสุดก็ดูก็จูจูสึไคเซ็นนะคะ ใช่
ของหนูก็เป็นหนังไซไฟค่ะ กันดั้มนั่นเองค่ะ
ของหนูก็เป็นเหมือนแนวแอคชั่นนะคะแบบ Attack on Titan หรือว่าจูจูสึไคเซ็น แล้วก็แนวแบบอบอุ่นหัวใจแบบ แบบแนวพี่เลี้ยงเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะ
โห ตอนนี้หนูก็ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นโกโจซาโตรุจากในจูจูสึไคเซ็นนะคะ ใช่ ก็ หล่อมาก หล่อมากค่ะ ค่ะ ส่วนพี่ที่นะ
ชอบ เยอะจังเลยอ่ะ หนึ่งคนหนึ่งคนงั้นเป็น Violet Evergarden แล้วกันค่ะ เย้ สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะ
สวยมาก
ถ้าของหนูก็เป็นกันดั้มดับเบิลโอค่ะ เป็น Lock On Star Toast ค่ะคนเดียวในดวงใจ
เออ ของเฟิร์มนะคะ เป็นตัวเบลมอสค่ะ ที่อยู่ในองค์กรชุดดำในโคนันหนูชอบผู้หญิงเซ็กซี่แบบ ตอนเขาขับมอเตอร์ไซค์แล้วแบบผมสีทองแบบสยายไปกับลมหนูเขาแบบที่สุดที่สุดในใจอย่างนี้เลย
Kim Possible ตัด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  อ๋อของหนูนะคะ ดูไฮคิวนะคะ ก็คือไม่มีไม่มีที่ชอบที่สุดแต่ว่าลูกชายหนูชื่อโทบิโอะค่ะอยู่ทีมคาราซุโนะนะคะ
เออลูกชาย
ส่วนเอ่อกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ตัวเดียวตัวเดียวไหม
อ๋อไม่ได้เหรอเออกิ๊กหนูชื่อสกินะคะทุกคน
ตัวเดียวไหมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ด้วยหมัมหมี่มันแรง
ถ้าของหนูก็เริ่มดูอนิเมะเรื่องแรกใน Netflix ก็โจโจ้เลยค่ะ ใช่ดูสามสาม part รวดเลย แต่ว่าซีซั่นสี่ยังไม่ได้เริ่มดูเลยค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่เอ่องานเดือดนะคะกำลังอ่านหนังสือ
เราดูไฮคิวนะคะ แบบว่าหนึ่งถึงสี่เลย
อ่า
แบบว่ามันจะมีซีซั่นหนึ่งที่เราดูทุกวัน เพราะว่ามันเป็นซีซั่นแบบว่า คือหนึ่งซีซั่นอะแข่งแมตช์เดียวอะ
อ่า
ไม่ได้แมตช์เดียวหลายแมตช์แต่ว่าแบบว่าครั้งเดียวหนึ่งวันอะไรเงี้ยมันคือซีซั่นสามมั้งอืมแล้วก็เลยแบบว่าไม่อยากแข่งค้างคา
อ่า อ่า
มันก็ต้องแบบพรวดเดียวจบ
อีกนิดนึงอีกนิดเดียวไม่เป็นไรต่อหน่อยอีกนิดนึง
พรวดเดียวจบเลยนั่นแหละ ไดสกิ
ไดสกิ
ก็มีเหมือนกัน
อ่ะพี่พิมพ์ใช่ไหมคะไททัน
ก็ไททันเหมือนกันค่ะ ก็เพราะว่าแบบคือเคยดูมาเมื่อแบบนานมากแล้วหลายปีแล้วทีนี้แบบพอรู้ว่ามันเข้า Netflix ก็เลยย้อนกลับมาดูตั้งแต่แรกก็คือแบบสามวันก็คือจบ ก็คือถึงตอนล่าสุด ก็คือสามวันจบ
โอ้ ได้นอนไหมคะ
ก็คือแบบอาบน้ำก็ดูทำอะไรก็ดูเดินไปก็ดู
อาบน้ำก็ดูอาบน้ำอาบน้ำก็ดูนี่จริงนะคะ ก็คือแบบ
ไปก็ดูแล้วก็โดนครูดู
แล้วตอนแปรงฟันอ่ะก็คือวางไว้ใช่ไหมแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็กลับมากอดูใหม่ <laughs> แต่ทำเพื่อความสบายใจ
ค่ะของหนูก็คือเรื่องเออคิมิสึโนะยาอิบะค่ะที่ดูรวดเดียวจบเพราะตอนแรกก็แบบเออเห็นคนดูเยอะก็เลยแบบเออไม่คิดจะดูหรอกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนแบบตอนนั้นแบบไปดูเล่นๆตอนแบบระหว่างออกกำลังกายเล่นฮูลาฮูปไปแล้วก็ดูไปอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ติดเฉยค่ะแล้วก็กลายเป็นดูรวดเดียวจบเลยค่ะ
เอออ่ะคนสุดท้ายอ่ะ
ของหนูก็ถ้าดูใน Netflix ก็น่าจะเป็น Seven Deadly Sins ค่ะ หนุกจังเลยอ่ะ
เป็นไฮคิวกับฟรีเนาะเราเราดูฟรีด้วย เราชอบน้องฮารุค่ะ ก็ก็อยากกลับตอนเด็กๆเราว่ายน้ำเนาะแล้วเราก็ดูฟรีด้วย แต่ว่าตอนนี้คือกลับไปดูอีกรอบ แล้วก็อยากกลับไปว่ายน้ำค่ะ ก็เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่ากลับไปว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่ง เอ่อล่าสุดที่ผ่านมาโควิด ก็ไม่ได้ไปว่ายน้ำเลย ก็แอบเสียใจเนาะเดี๋ยวหลังโควิดหลังหลังพอไปดูฟรีช่วงโควิดเนี่ย พอรู้สึกว่าถ้ามันเปิดสระเปิดก็จะไปว่ายน้ำอีกรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราอะไรอย่างนี้
พี่กะทิอยากว่ายน้ำไหมคะ เดี๋ยวหนูทำสาให้ เดี๋ยวหนูทำให้ เดี๋ยวหนูเอาน้ำเทใส่กระมังนะ อ่าว่ายสวัสดีค่ะว่ายน้ำสาธุ
หนูดูเรื่องเคองตั้งแต่สมัยป ห้า ป หก เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นแรงบันดาลใจให้เล่นพวกกีตาร์แล้วก็กลองชุดมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็รู้สึกสนใจแบบเรื่องดนตรีตั้งแต่ดูเรื่องเคอองตอนนั้นมา แล้วก็แบบหัดร้องเพลงญี่ปุ่น อันแรกก็แบบฟัวฟัวไทม์
ของหนูก็เป็นเรื่อง Love Live ค่ะ ก็คือตอนแรกหนูแบบท้อมากที่จะแบบออดิชั่นแล้วก็แบบไม่ติดหลายที่ แต่ว่าเพราะว่าเรื่องนี้ทำให้แบบหนูพยายามฮึดอีกครั้งค่ะ ที่จะอยากมาเป็น idol ค่ะ
เมนใครคะเมนใครคะ
เมนิโกะค่ะนิโกะนิโกะนี่ เคยเรียนแบบเรื่องกัปตันซึบาสะค่ะ ก็แบบหนูเป็นอาโออิชิงโกะแล้วก็พี่เป็นซึบาสะใช่ไหมคะ ก็แบบเตะบอลอัดประตูมุ้งลวดแล้วก็พังเลยค่ะ แบบล้มลงไปเลย <laughs> แล้วก็เอาหมีมาตั้งเป็นโกงเงี้ยค่ะตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆแบบเล่นบอลกันเงี้ยค่ะ
จริงๆก็เคยมี ไม่ใช่ล่าสุดไม่ใช่แบบเป็นไททันวิปริต <laughs> แต่คือฉันได้คือฉันเนี่ยอยากเป็นโดเรมอน
อ๋อเอ้ยพิมทำชอบทำเสียงแบบเหมือนโดเรมอนในห้องซ้อม
แล้ว แล้วทีนี้แบบเพิ่งไปอยู่หอใหม่ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นเป็นตู้ลิ้นชักแบบอย่างเงี้ยเหมือนโดเรมอน ก็เลยไปเอาที่นอนอ่ะตัวเองอ่ะไปไว้บนนั้น เพราะเสื้อผ้ามันยังไม่เก็บเท่าที่แล้วหนูก็ไปนอนบนนั้นหนึ่งคืนหนูอยากเป็นโดเรมอน หนูอยากรู้สึกแบบความความรู้สึก โดราเอมอนตอนโฟมอยากกินมะเขือเทศ
ของเราอ่ะไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องฮาแต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบอยากลองคือช่วงหนึ่งอยากคอสเป็นจาบุมิยูเมโกะในคาเกกุดุยเนาะแล้วก็อยากตอนที่น้องเขาเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะตอนที่แบบเมียว <laughs> ก็เลยลองไปทำลองไปทำดูในกระจกค่ะทำครั้งเดียวขนลุกสู้ ก็แบบไม่เป็นแล้วไม่เป็นละก็เลยไม่ได้คอสจาบุมิจนถึงวันนี้
ขนลุกสู้
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองกลับไปคอสน้องอยู่
แล้วก็ขนลุกสู้ใหม่
กลับไปคอสขนลุกสู้
เหมียวเหมียวให้ดูทีนึง
เงี้ยว
ตอนแรกเลยหนูแบบ ชอบพวกชุดตัวการ์ตูนอะค่ะแบบการ์ดแคปเตอร์ซากุระอะไรแบบเนี้ยหนูก็อยากแต่งบ้างแล้วก็เพิ่งได้รู้จักวัฒนธรรมคอสเพลย์เมื่อจริงๆก็ไม่กี่ปีเองประมาณสี่ห้าปีก็นานไปนะนั่นแหละค่ะก็เลยลองหัดคอสเพลย์ดูค่ะเป็นการหัดแต่งหน้าครั้งแรกแล้วก็แบบหัดแต่งครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ ถ้าได้อะไรจากคอสเพลย์ก็ทำให้รู้สึกว่าได้รู้จักสังคมใหม่มากขึ้นแล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็แต่งหน้าเก่งมากขึ้นค่ะ
เทปแต่งหน้า
หนูก็ซื้อพวก figure แล้วก็เนนโดรอยของอนิเมะเรื่องต่างๆไว้อะค่ะ
ของที่ชอบที่สุด
ชอบเนนโดรอยเลมมากครับน่ารักมากเลยครับ
ของหนูตอนมีช่วงหนึ่งอ่าน One Piece นะคะ แล้วก็รู้สึกอินมาก ๆ เลยก็เลยเออแถวบ้านมีร้านขาย figure แบบเนนโดรอยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเก็บตังค์ซื้อ figure ของเพโลนานะคะใน One Piece ก็เลยแบบ เรารู้สึกว่าแบบเป็นแบบ มันราคาประมาณแบบ พันห้าร้อย บาท แต่ก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนเด็กๆอะเนาะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันมีค่าต่อจิตใจมากกว่าจะแบบเก็บตังค์ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ figure ตัวนั้นก็ตั้งอยู่ทุกวันนี้นะคะ
อยากเห็นอ่ะ เอามาให้ดูบ้าง
ฮะ ได้ได้เดี๋ยวไปดูได้
ไปยืนเกาะตู้นารูโตะมาค่ะ ตัว fig ก็คือบ้านอยู่ใกล้ๆเมกาก็ไปดูบ่อยค่ะ ก็อยากซื้อนะคะ แต่ก็ซื้อไปก็โดนแม่ด่าตลอดเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเงี้ยเงี้ย คือจริงๆอ่ะหนูสองคนอ่ะ เป็นคนที่ถ้าเลือกของอ่ะกับของกิน เราเลือก
ของกิน
ขอบคุณค่ะ
อ่าส่วนของหนูทุกคนก็น่าจะรู้นะคะ หนูก็สะสมกันดั้มก็คือต่อกันพานะคะ แล้วก็สะสมตั้งสวยงามนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ มีทุกคลิปค่ะ
กันดั้มที่ทำตกใช่ไหมคะวันนั้น
โอ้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 
ค่ะ
ตบอ๋อตบไก่แล้วมันร่วงลงมาใช่ไหม
ใช่มีถล่มดีกว่า มีมีเหตุการณ์นะคะที่สตูพี่มีเอากันดั้มนะคะ ต่อเสร็จก็ไว้ตู้ที่สตูคือหนูนะคะ ก็ไปตบไก่กัน ตบจนพื้นแบบสะเทือนนะคะ
แล้วตู้แบบ
ตู้พังลงมาเลย
โล่งลงมาหมดเลย
ใช่ แต่กันดั้มก็ยังอยู่ดีนะคะ แค่แขนหักนิดหน่อย
ชอบการที่ถล่มแล้วก็ tag ลง story tag
อวดไง
ไม่เราประเด็น ประเด็นคือตัวที่พี่ไมมินห่วงที่สุดอะคือหนูจะไปจับเขายังไม่ให้จับอะอยู่ในตู้ฝั่งที่มันถล่มอะแล้วมันก็ถล่มลงมาหนูแบบโอ้พี่ไมมินใจสลายแน่ตอนนั้นอะ
ฉันไม่ได้ทำ ฉันฉัน
โคตรเลิกลากอะพี่
ไม่ได้ทำ
เลิกลากไปปะ
ของหนูนะคะก็พอดีหนูไปอ่านการ์ตูนเรื่องเออ skill สุดพิสดารในอาหารต่างโลกเอ้ยทำอาหารต่างโลกนะคะของสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะคะก็ <laughs> รู้สึกว่าเป็นรู้สึกอยากได้ skill นั้นมากเลยก็คือเป็นพระเอกสามารถใช้พลังได้โดยสั่งของในจากเน็ตซูเปอร์มานะคะซึ่งก็คือสามารถ import วัตถุดิบหรือว่าอาหารจากแบบโลกปัจจุบันเนี่ยมาในต่างโลกได้ค่ะซึ่งหนูก็อยากได้ skill นั้นมากเลยเพราะว่ามันทำให้เหมือนแบบ เวลาเราใช้แบบต่อสู้หรือว่าอะไรในต่างโลกเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบ monster มาอยากกินอาหารที่แบบเราใช้ด้วยอ่า
หนูก็อยากได้พลังแบบสลามริมูรุค่ะ แบบกินทุกอย่างแล้วก็แบบเอาพลังออกมาใช้ได้อย่างเงี้ยเท่มากแบบว่ากินผู้หญิงสวยแล้วก็เราก็แปลงร่างเป็นผู้หญิงสวยได้
กินผู้หญิงสวยยังไงคะ
เงาก็ไปเงา
อยากเป็นไททันขอบคุณค่ะ
อยากได้กระเป๋าหน้าทองของโดเรมอน เอาอะไรดีนะเอาอะไรดีนะเอาอะไรดีนะ
อ๋ออันนี้คือการส่งไม้ต่อใช่ไหมคะเออคิดไม่ออกอะอยากได้อะไรอะอยากอยากอยากกินอยากกินทุกอย่างที่อยากแบบเหมือนคิดปุ๊บแล้วของกินตกลงมาให้แล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไม่แบบแก้มไม่ออกนั่นคือความใฝ่ฝันที่อยากมี
ก็อยาก
อยากให้ตังค์ไม่หมดด้วยค่ะ
อยากให้ตองไม่หมดงั้นเหรอ งั้นก็ประตูไปที่ไหนที่ไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนค่ะ
ใช่ อ่า
อย่างน้อยเราก็ได้ลดค่าใช้จ่ายเราอยากได้มากเลย แบบว่าซ้อมเสร็จดึก ๆ ใช่ไหมเปิดปุ๊บถึงบ้านปั๊บนอนปุ๊บอะไรเงี้ยละค่ะ
ปัญหาชีวิตจริงๆใช่ไหม
ใช่ ไม่ <laughs> ใช่ค่ะ
ปัญหาอยากวาร์ปได้ รถติดด้วยค่ะแบบอยากวาร์ปได้เหมือนกัน
skill ก็
ตอบไม่ตรง
หยุดเวลาได้
เออ
อยากแหย่จมูกตอนคนหยุดเวลา <laughs> สมมติหยุดเยอะ
จริงๆไม่ต้องหยุดเวลาพี่เน่ก็แหย่จมูกหนูหลายรอบมากแล้ว
ระวังคนคนนี้ไว้ให้ดีนะคะ
ระวังไว้ค่ะ
ระวังไว้ค่ะ
คือแน่ๆคือแบบห้ามอยู่ใกล้เลยอะไม่รู้ว่ายังไงก็คือแบบห้าม
ล่ะ
คือตอนแรกก็แบบมากอดใช่ไหมแล้วก็มาสักพักหนึ่งแล้วก็เอานิ้วขึ้นมาแล้ว
อยู่ใกล้เลย
หมั่นเขี้ยวอ่ะแบบอยากแกล้งค่ะ
ค่ะหนูก็อ่านบ้างค่ะ เรื่องที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องขี้เถ้าในกริมกาค่ะ ชอบมากเลย
ตอนนั้นหนูทำงานอยู่บูธหนังสือบูธหนึ่งนะคะ ในงานหนังสือขอไม่เอ่ยนะคะว่าเป็นไรแต่ว่าก็คือเหมือนแบบมี light novel ขายเต็มเลยค่ะ แล้วก็หนูก็ลองไปอ่าน light novel ของเรื่องเอ่อ skill สุดพิสดารทำอาหารในต่างโลกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบรู้สึกแบบสนุกอะค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายซีนหลายฉากที่ไม่ได้เห็นในแบบมังงะทั่วไปนะคะ แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีภาพประกอบอื่นๆ ในเรื่องได้อยู่เนี่ยค่ะ ใช่ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ไปอุดหนุนก็ได้นะคะ
จริงๆมีหลายเพลงมากเลยนะฮะ แต่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นจีราฟบูในเรื่องมาคอสเดลต้าค่ะ เพราะมากแล้วก็ซึ้งมากด้วยฮะ อย่าลืมไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ spoil กันแล้วครับ
ตูนปิกาปี้
ของหนูก็ชอบเพลงหลายเพลงมากเลยนะคะอันนี้ซองเพราะว่ารู้สึกฟังแล้วก็ปลุกกำลังใจนะคะ อย่างแบบเออล่าสุดที่หนู cover นะคะ ก็เป็นเพลงไคไคคิตันค่ะจากเออในจูจูสึไคเซ็นนะคะ แล้วก็เออเพลงที่ชอบอีกอันก็คือเพลง History Maker ของ Yuri on Ice ค่ะ ก็เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็มีความสวยงามในดนตรีมากเลยนะคะ
ชอบซื้อยาคูอ่ะ
อ๋อเพลง
ซื้อยาคู
ที่เฟิร์มชอบเป็นเพลงของอะไรนะคิเมสึโนะยายบะเนาะชื่อเพลงกูเดนเกะอะไรสักอย่างอืมแต่ว่าสำหรับเราเราชอบเพลงที่เป็นอนิเมะของที่มันเป็นอนิเมะในโรงอะค่ะ Your Your Name เนาะก็ชอบ Sparkle ค่ะใช่จริง ๆ ก็ชอบนันเดมานายาชอบทุกเพลงใน Your Name เลย เป็นเพลงที่เป็นว่าที่เพราะมากๆค่ะ ฟังตอนไปมหาลัยบ่อยๆเย่
ถ้าคิมิสึชอบโฮมูระค่ะ มันเป็นเพลงที่แบบ แสดงถึงความพยายามมากๆ สุดยอด อ่าไหน cover กลางกลางรายการ
さよならありがとうจำเนื้อไม่ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ วันหลังไม่ต้อง ขอบคุณค่ะ แต่วันหลังไม่ต้อง
หนูบอกไว้ก่อนว่าเออเพลงอีวาเกเลียนเป็นเพลงที่เหมือนแบบหนูรู้จักก่อนที่จะมาดูแบบแอนิเมะทั้งหลายทั้งมวลอีกค่ะ เหมือนแบบเป็นเพลงที่แบบได้ยินมานานมากๆ แล้วก็คุ้นหูมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเพลงนี้มันมีพลังอะไรบางอย่างที่สามารถแบบที่แบบถ้าร้องได้แล้วก็จะแบบฮึดสู้หรือว่าอะไรก็เลยแบบเริ่มฝึกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าก็ <laughs> นั่นแหละค่ะรู้สึกว่าเลือกเพราะว่าเป็นเพลงอีวาเกเลียนที่ปลุกใจอะไรอย่างงี้ แล้วก็คือส่วนตัวหนูเนี่ยไม่ได้แบบตามเก็บทุกครบทุกซีซั่นแต่ว่าเคยดูแบบ movie มาผ่านๆ ก็รู้สึกชอบในภาพแล้วก็ความ aesthetic ของเอ่อแอนิเมะมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ร้องบ่อยมาก พี่วันร้องบ่อยมาก
ซันโคคุโนเทนชิโนเทน
จริงๆอนิเมะนะคะก็คือหลายหลายอย่างมากที่แบบรู้สึกว่ามันปรับใช้กับตัวเราได้นะคะแบบเรื่องแรกก็คือแบบนอกจากให้ความบันเทิงแล้วเนี่ยเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนเป็นสอนอะไรเราบางอย่างอย่างแบบเรื่องวินัยอะไรอย่างเงี้ยในการแบบออกกำลังกายหรือว่าเรื่องแบบความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบทุกอย่างในเรื่องอะคือมันสอนเราได้หมดเลยค่ะถ้าเราแบบตั้งใจดูแล้วก็จับใจความจริงๆมันจะแบบมีสอดแทรกตลอดค่ะเวลาดูอนิเมะ
ใช่ ก็อย่างคนนั้นไงที่หนูบอกว่าเขาเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ของหนูค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่มันมีอันนั้นด้วยอ่า Detective อ่ะที่มันเป็นแบบว่าเอ่อหนังนักสืบสมัยใหม่อ่ะชื่อ Detective
อ่า
ก็ชอบมิยาวากิซากุระมากครับผม แบบว่าดูเขามานานมากแล้วแบบเห็นพัฒนาการเขาตลอดเลย ก็เลยแบบอยากเก่งแบบเขาบ้างใช่ค่ะแบบเขาก็ชอบเล่นเกมหนูก็ชอบเล่นเกมแบบชอบอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะคะก็เลยยิ่งชอบเขาเข้าไปใหญ่เลยเขาสวยมากครับเขาสวยมากเขาสวยมากครับ
หนูนะคะก็คือของเออคุณเออแม่คุณแม่ยูกิรินนะคะของ เอ เค บี สี่สิบแปด ค่ะ ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้เป็นคนที่ตามฝั่ง idol ญี่ปุ่นมากเท่าไหร่จนเจอยูกิรินค่ะ แล้วก็โดนตกแล้วก็ตามมาเรื่อยๆ จนมาเป็น idol แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คือเขาเป็นคนที่ทำให้หนูมาเป็น idol ค่ะ ใช่ <laughs> อยากให้แม่อยู่ถึง สี่สิบ นะคะ
ของเราก็มีคุณเนียงจัง เอ เค บี สี่สิบแปด
เออชอบเหมือนกัน
ตอนนี้เขาก็แก๊สไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ถ่ายแบบเอ่อเสื้อผ้าอยู่ คุณอะไรนะฮารุกะโคจิมะค่ะ แล้วก็
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ชอบ idol วงเอ่อ Equal Love
อ่า
โอตานิโอตานิ
อ่าเหมือนกัน
โอตานิมิริ เป็น reference ของทุกอย่าง เราก็รู้ว่าไอริสชอบค่ะ ใช่
ล่าสุดพี่กะทิบอกว่าอยากได้รูปแบบนี้แล้วก็ยื่น reference มาให้หนูแล้วหนูแบบ
เป็นโอตานิ
หนูจะทำยังไงอะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเราแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะคะ ก็ฝาก aliszt ไว้ในหัวใจของทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามพวกเราทั้ง Facebook Instagram Twitter แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ มีคอนเทนต์มากมายให้รู้จักเรามากขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย